มันคือการฟื้นฟูซ่อมแซมดูแลร่างกายของเราที่ดีที่สุดแล้ว เฟิร์นนะก็เป็นคนหนึ่งที่สิวขึ้นตลอดเวลาเลยตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันยังไม่เคยหายไปจากใบหน้าเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าก็พอเข้าใจว่าทำยังไงให้หน้าของคุณเนี่ยสิวหายอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆของเฟิร์นเลยหลังจากที่เรารู้ว่าตัวเองสิวขึ้นแล้วเนี่ยให้เราลองย้อนเวลากลับไปค่ะไปหาดูเนาะว่าเราทำอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมถ้ามันเป็นสิวใหม่ๆที่ขึ้นแปลกๆอ่ะอยู่ๆก็ขึ้นมันไม่ใช่สิวที่แบบขึ้นตามฮอร์โมนหรือว่าตามประจำเดือนเนาะให้เราย้อนไปค่ะว่าที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมาเราอาจจะไปเจอฝุ่นเจอมลพิษหรือว่าเราอาจจะไปกินอาหารอะไรที่มันมีสารที่ทำให้แพ้แล้วร่างกายเวลามันแพ้เนี่ยมันจะแสดงออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะอย่างเช่นผื่นแพ้หรือเป็นสิวเนี่ยก็เป็นอาการแพ้เหมือนกันบางคนกินนมแล้วแพ้กินถั่วอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเกิดอาการแพ้แล้วทำให้เป็นสิวได้ถ้าไม่รู้สาเหตุจริงๆเนี่ยคิดยังไงก็คิดไม่ออกให้เราแก้อย่างนี้ค่ะห้ามมือตัวเองไว้พยายามอย่าให้มือไปแตะหน้าให้มากที่สุดเพราะว่าแหล่งรวบรวมเชื้อโรคแบคทีเรียทั้งหลายก็คือมือเราเนี่ยแหละค่ะชอบไปจับนั่นจับนี่สุดท้ายก็มาจับหน้าแล้วจากที่เป็นสิวจุดเดียวใช่ไหมมันจะลามไปทางหน้าเลยค่ะอันนี้ก็ง่ายมากต้องห้ามใจตัวเองให้ได้อย่าไปจับหน้าดูแลหน้าตัวเองเพิ่มมากขึ้นนิดนึงก็ยังดีอย่างปกติล้างหน้าหนึ่งรอบก็ให้เพิ่มเป็นล้างหน้าสองรอบเพราะอะไรรู้ไหมถ้ามันสะอาดจริงๆอ่ะจากที่ล้างหนึ่งรอบอ่ะมันคงไม่เกิดสิวใช่ไหมเราก็เพิ่มไปเลยค่ะ double สองรอบแล้วมันก็จะสะอาดมากขึ้นเนาะโอเคค่ะวิธีเนี้ยก็ง่ายมากๆวิธีสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่คนเป็นสิวต้องทำเลยขอเลยล่ะนอนค่ะนอนให้มันเร็วๆก่อนสี่ทุ่มเพราะว่าการนอนเนี่ยมันคือการฟื้นฟูซ่อมแซมดูแลร่างกายของเราที่ดีที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นแผลป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แค่สิวเนี่ยไม่เพียงแต่สิวไม่ขึ้นหรือว่าหายป่วยจากอาการต่างๆหน้าคุณจะยังเด็กลงด้วย confirm วิธีนี้ค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะอย่าลืมติดตามช่อง YouTube เฟิร์นน้อยนะคะสวัสดีค่ะ